มีภิกษุบางรูปทูลขึ้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นธรรมสามี ขอพระองค์จงหยุดไว้ก่อนเถิดพระเจ้าข้า ขอจงทรงขนขวายน้อยเถิดพระเจ้าข้า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอจงทรงประกอบในสุขวิหาร ในทิฏฐธรรมอยู่เถิด พระเจ้าข้า พวกข้าพระองค์ทั้งหลายจักทำให้เห็นดำเห็นแดงกัน ด้วยการหมายมั่นกัน ด้วยการทะเลาะกัน ด้วยการโต้เถียงกัน ด้วยการวิวาทกัน อันนี้เอง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสคำนี้แก่ภิกษุเหล่านั้น เป็นคำรบสองว่า ภิกษุทั้งหลาย พอที พวกเธอทั้งหลาย อย่าหมายมั่นกันเลย อย่าทะเลาะกันเลย อย่าโต้เถียงกันเลย อย่าวิวาทกันเลย